สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้าครับวันนี้เปิดวัวนะครับแม่ลูกนะครับลูกตัวที่สามในท้องครับพี่น้องครับนะครับตัวนี้ราคาน่าสนใจครับพี่น้องครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับวัวหน้าขุนนะครับหน้าเลี้ยงนะครับเอาไปเล่มหญ้าบ้านเฮานะครับอ่าลูกตัวนี้นะครับเป็นลูกของอ่าจิมมี่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับมีใบมีหลอดพร้อมนะครับตอนนี้นะครับแม่ของเขาผสมเอ่อซาโลเลไว้นะครับอ่าเจ้าหมูหันนะครับพี่น้องครับอ่าผสมวันที่สี่ตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบกว่านะครับประมาณสิบกว่าวันนะครับพี่น้องครับสิบกว่ามื้อนะครับลูกเขานะครับอายุนะครับหาเข้าหกเดือน ตัวนี้สีแดงดีครับพี่น้องครับนะครับแดงดีเนื้อหนังดีนะครับตอนนี้บวกกับช่วงฝนฟ้านะครับพายุเข้านะครับงัวก็บ่ค่อยได้นอนนะครับบ่ค่อยได้นอนก็เฮ็ดให้วัวซูบผอมนะครับพี่น้องครับวัวตัวนี้ครับครบเครื่องครับพี่น้องครับครบเครื่องเรื่องโบสนะครับใบหูโบสนะครับแข้งขาโบสนะครับคุมตาโบสอีกต่างหากครับเครื่องโบสกกหางใส่ได้เลยนะครับหางยาวดีพอสมควรนะครับตัวนี้ส่วนสูงนะครับประมาณเมตรนะครับสามสิบอาจมีบวกหรือลบนะครับพี่น้องครับเนี่ยโครงสร้างดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมแพร่ในเบิ่งเรื่อยๆนะครับตอนนี้ลูกเขากำลังกินนมนะครับที่จริงแยกไว้แล้วนะครับเพราะว่าแม่จอยซะเหลือเกินนะครับเพราะว่าลูกหีดนมครับพี่น้องครับที่สำคัญเป็นลูกตัวผู้อีกต่างหากนะครับก็ก็เลยแยกแต่ว่าไทยพี่น้องรับชมกันนะครับเอาไปก็แยกได้แล้วครับพี่น้องครับเอาไปแยกได้แล้วนะครับลูกเป็นลูกเพศผู้ครับพี่น้องครับลูกเพศผู้นะครับแม่ให้ลูกตัวที่สามนะครับถ้าถ้าติดนะครับตัวที่สามในท้องนะครับตัวนี้อ่าเราขายในราคาสองตัวแล้วกันนะครับพี่น้องครับอ่าผสมซาโลเลไว้นะครับแม่เขาผสมซาโลเลไว้ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าอ่าจิมมี่นะครับพี่น้องครับสวยงามพอสมควรครับพี่น้องครับไม่มีขาทกนะครับไม่มีขาทกขาถอนครับแม่ครบเครื่องเรื่องโบสนะครับออกสีเทาโบสนะครับวัวตัวนี้เป็นวัวไทยกายนะครับพี่น้องครับไทยกายนะครับเขาลักษณะดีเลยครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงกินหญ้าบ้านเฮานะครับบ่ต้องห่วงเลยครับพี่น้องสนอกสนใจครับโทรมาสอบถามครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหกนะครับพี่น้องครับนายต้นกล้าบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับบวกค่าจัดส่งกิโลละสิบห้าบาทนะครับหนึ่งร้อยโลนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับพี่น้องครับหนึ่งร้อยโล หนึ่งพันห้าร้อย สองร้อยโล สามพัน นะครับสามร้อยโล สี่พันห้าร้อย ครับพี่น้องครับบวกค่าจัดส่งอันนั้นนะครับจังว่ากันครับพี่น้องครับตัวนี้เปิดราคาใต้คลิปนะครับส่วนสนใจโทรมาสอบถามครับศูนย์หกสี่ สี่แปดหก เจ็ดศูนย์หกหกนะครับพี่น้องครับงัวรับประกันอ่าเรื่องอ่าตัวนี้เป็นมีสีเต้านมนะครับพี่น้องครับอืมบ่มีขาทกขาถอนครับพี่น้องครับแล้วผมแพนในเบื้องครับครับ เบิ่งท้ายเขาครับ หน้าตาดีครับพี่น้องครับเนี่ย ท้ายใหญ่ดีนะครับ ลูกตัวผู้ นะครับ ลูกตัวผู้ ครับ นี่แม่สวยๆเลยนะครับ แม่สวยนะครับ แม่ลูก นะครับ ราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องครับ ราคานี้นะครับ โครงสร้างดีนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เบิ่งโครงสร้างใหญ่ดีครับพี่น้องครับ ขาดอย่างเดียวนะครับ ขาด อ่ากล้ามเนื้อนะครับพี่น้องครับ แต่โครงสร้างดีนะครับ เบิ่งหางเป็นเป็นพวงคือหางม้าครับพี่น้องครับ สวยงามพอสมควรครับ มีบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ บวกค่าจัดส่งนะครับพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก นะครับพี่น้องครับ ขออนุญาตถ่ายปกครับพี่น้องครับ เนี่ยเครื่องโบ๊ทนะครับ เครื่องโบ๊ท หนูยังกินนมตาบๆอยู่ครับพี่น้องครับ ลูกเพศผู้ครับพี่น้องครับ เบิ่งกันชัดๆเลยนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ ลูกมานี่มา มานี่มา มานี่มา นี่มาลูกมา มา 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 นะครับ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ โครงสร้างดีครับพี่น้องครับ โครงสร้างดี นะครับเนี่ย เครื่องโบ๊ทนะครับพี่น้องครับ เครื่องโบ๊ท งัวขาดน้ำเลี้ยงครับ สายขุนนะครับ ต้องเอาไปดูแลกันแล้วนะครับพี่น้องครับ สายขุนไม่ควรพลาดนะครับ พี่น้องสนใจครับย้ำเบอร์โทรอีกสักหนึ่งรอบครับ ก่อนจบคลิป ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก นะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก นะครับ โครงสร้างดีกล้ามเนื้ออ่ายังขาดอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าเรื่องกระดูกกระเดี่ยวดีครับพี่น้องครับ เบอร์ ดูกล้ามเนื้อนะครับพี่น้องครับ กล้ามเนื้อยังขาดอยู่นะครับ แต่โครงสร้างนะครับ ขาใหญ่ดีครับพี่น้องครับ เนี่ยลูกเขาก็ใหญ่พอสมควรแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยลูกเขาบ่น้อยแล้วครับ ลูกหกเดือนนะครับ หกเดือนก็กลัวนะครับพี่น้องครับ หาหกเดือนนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจังไปไล่ใบกันเอานะครับพี่น้องครับ มีใบนะครับ อ้าว สนสนใจย้ำเบอร์โทรซื้อหนึ่งรอบครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก นะครับ บริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ บวกค่าจัดส่งกิโลละสิบห้าบาทนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับพี่น้องครับทำลาพาจากพี่จากน้อง ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับช่องน้อยๆของนายต้นกล้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ